สวัสดีตอนบ่ายนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านะมีฝนตกมีอากาศหนาวเย็นนะฮะ ตอนนี้ตอนบ่ายนะครับ แดดร้อนมาแล้ว นะฮะดอกไม้ก็ยังสวยงามนะครับผมนี่โอ้โหสวยอย่างเลยนะสีขาวสีบานเย็นสีทูโทนโอ้ นี่นะฮะซาลเวียซินทรีนะครับ ดอกรักแรกพบ ชื่อเพราะจังเลย มี FC เดินทางมานะฮะท่านผู้ชม โอ้น่ารักนะมีเด็กด้วยนะครับ
สาวน้อยเจอของยังลูก มีของยังสาวน้อย
จำเจ้าเลยนะเสื้อสีส้ม
ใครนะ
เพิ่นมาจากญี่ปุ่น
อ๋อนี่มาจากญี่ปุ่นเหรอ โอ้ FC มาจากญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชม
อยู่เพชรบูรณ์แต่ไปอยู่ญี่ปุ่นกลับมาก็พาลูกพาหลานพาญาติ
อ๋อ
มาไหว้ปู่มาจากเพชรบูรณ์
อ๋อ
อยู่ญี่ปุ่นนะ
เอาหมอไป
<laughs>
อืม
อ๋อมีหลานเป็นสัตวแพทย์ด้วยนะครับคุณผู้ชม
เพชรบูรณ์
อืม
เพชรบูรณ์ครับ
โอ้ยทำไมหนูหน้าตาดีจังเลยหล่อด้วย คุณพ่อมาไหม
หมาครับ
ไหนคุณพ่อ
นอนครับ
คนใส่เสื้อสีขาวบอก
อ๋อ
ไม่ใช่อ๋อคนเสื้อใส่เสื้อดำแล้วคนใส่เสื้อขาว
สีดำ
เห็นบอกว่าเป็นอะไรสัตวแพทย์เหรอครับ
ครับ
โอ้ อยู่ที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ
เพชรบูรณ์ช่วงนี้มีอะไรเอ่ยมะขาม มะขามหวานหรือเปล่าครับ
นั่งตาม
ก็ลงกรุงเทพน้องสาวไปรับที่กรุงเทพแล้วก็เข้ามาเพชรบูรณ์แล้วก็เมื่อคืน มานอนบ้านหลานเขยที่ขอนแก่นแล้วก็ตรงนี้เลย
อืม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปถ้ำนาคา
นึกว่าแต่มาจากญี่ปุ่นเนาะหน้าตาเหมือนเลย
แล้วขากลับไปก็ไปแวะคำชะโนด
อืม
ก็คือสายพญานาควันนี้เที่ยวทัวร์วันนี้กับพรุ่งนี้
ครับ อ๋อ
ทัวร์พญานาค
ครับ
วันนี้มาที่นี่จุดแรกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วปู่อือลือไปหรือยังครับ ปู่
ก็ต่อไป
อือลือต่อไป
จ้ะ
ปู่อือลือจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหาดสมบูรณ์ใช่ไหม ใช่ไหมเสือ
ต้อง ต้องถาม
หาดคำสมบูรณ์
ต้องถามหลาน
หาดคำสมบูรณ์ จะเป็นหาดบึงโขงหลงแล้วสามารถเล่นพวก
หาดสมบูรณ์ไงที่ไปเล่นน้ำกันอ่ะ
เรือสปีดโบ๊ทอะไรได้หมดเลยครับ
ชื่อหาดคำสมบูรณ์เหมือนพัทยาเลย
เป็นจุดนั่งพักของริมบึงโขงหลง
อืม
เป็นหาดครับเป็นหาดแบบน้ำจืดเรา ครับเป็นแพมีอาหารแล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ ไปจุดต่อไปครับถ้ามีเด็กๆไปตรงนั้นครับผม
ถ่ายรูปเลยหนูถ่ายรูปคู่กับลุงให้หน่อย
สวัสดีภาพนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ มาได้ทุกโอกาส
โอ้ได้เจอตัวจริง
3 4โอเค
ไม่เจอป้าเลย
รอดูทูบก่อนไหมฮะ
เออ
เลขทูปค่ะ
จุดทูบไม่อยู่
ไว้โอ้ถ้าลุงเอ็มไม่บอกลืมแน่เลย
เคยเหมือนเคยมาแล้วหรือเปล่าฮะ
ก็ปีที่แล้วก็มา
อ๋อ
ทูบเหลือตัวหนึ่งครับ
ครับ
เหลือตัวหนึ่ง
เจอ
ทูบเลขทูบเลข
จำได้จำหน้าได้
เสือแล้วก็เจอป้าคำใสอ่ะ
ได้ตัวไหนบ้าง
อืม
ตัวไหน
ไปดูไปดู
คุณหน้า
ไปดูไปดู
ขอพ่อปู่แล้วถ้าถูกก็จะซื้ออะไรอ่ะ ที่ปั๊มน้ำอ่ะสายยางอ่ะรอบเลยอ่ะหมุนอ่ะ
อ๋อครับ
พ่อปู่ตั้งแต่เที่ยวที่แล้ว
ขอให้สมพร
ก็เที่ยวนี้ซื้อไม่ทันจะซื้อ79 ขึ้นเครื่องพอดี
โอ้ โอ้
ซื้อไม่ทัน เพราะว่าถึงสุวรรณภูมิ4 ทุ่มเขาบอกออก79 เช้าเลย
ครับ
คือตั้งใจไว้แล้วแต่ว่า
ตั้งใจไว้เลย
ไม่ได้ซื้อเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่ะ
พ่อปู่พรมน้ำมนต์ให้ตั้งแต่เช้า เลขอะไรพี่แอน
จ้องใหญ่เลย
ชัดเจนไหมชัดไหมมา66มาแล้ว
แล้ววันที่หนึ่งอยู่
แม่กำลังดูอยู่
ใจพี่แอนจะถูกบ่อย ติดตามทุกคนแหละ
เขาดีใจทุกงวด
แต่เขาโชคดีตลอดนะ
พอเลขออกมานี่เขาจะร้องว่า
แล้วก็ไปตรวจอีกทีเอาผิดงวด
ผิดงวด
ผิดงวด
วันนี้ผิด
ของงวดก่อนมาตรวจงวดนี้
ลูกก็พูดให้คำอีกเลย
บึงหงหลงก็ไม่ไกลครับ
หาดคำสมบูรณ์
ใกล้ๆครับ
ชอบครับ นั่งแล้วเล่นพวกสปีดโบ๊ทพวกอะไรได้หมด พวก
อาหารอร่อยด้วย
หลาน
หาดคำสมบูรณ์อาหารอร่อยครับ
คนขอนแก่น
อาหารอีสานอร่อย ถ้าชอบกุ้งเต้นก็ เต้นจริง
เต้นอยู่นี่หมด
ๆเต้นอยู่ที่ถ้วย
สดสดเลยสดสด
ครับถ้าชอบอาหารอีสานนะ
ชอบกินเผ็ดมากเลย
ครับใช่เขาใส่ข้าวคั่วใส่พริกเนี่ย
โอ้โห YouTube ของเรานะฮะ ตอนนี้มาลุมมาตุ้มนะฮะ
ไปอยู่ญี่ปุ่นนานยังครับ
หลบแดดหลบฝนได้
แก่กับผมนั่นเอง
แก่
ผม
ลุงลุงก็ทำไมเรียกลุงเรียกลุงแล้ว
เป็นลุงเป็นลุง
ติดตามมาตั้งแต่แรก
เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ว่า เลขอะไรเนาะ
คนที่เสือเอ้ยแอนเอ้ย
เรารอโอกาสรอจังหวะที่ ให้ตัวเลขครบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกประมาณ 3 นาที
ตอนนี้ใครก็หวังอ่ะ
เดี๋ยวขอภาพนี้หน่อยขอภาพนี้หน่อย
หวังตามหวังตาม
เอ้า ดีทาง
ภาพนี้หน่อย
อันไหนอ่ะ
โอ้โหดูนะ FC
9 แน่นอนเลย
นี่นะฮะ
0 0
ไม่9ก็ 0 0 0
สายลุยสายลุยเสี่ยงนะเสี่ยงโชคนะพี่น้อง
ขึ้นหัวโพ
อ๋อแบบนี้ศูนย์แน่นอน
นี่
0ไม่9ก็0
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไง
เดี๋ยวต้องให้เจ้าแม่ไปดูดีกว่าไหมอ่ะ
มายังมายัง
ให้เจ้าแม่ไปดู
มายัง
ตอนนี้ยูทูบเบอร์น่าดูกว่าหวย
<laughs>
คนไทยอยู่ด้วยความหวังครับ
มายังมายังแน่นะ
ลุ้นนะฮะ
ฮะ
เพราะ
ยูทูบเบอร์น่าดูกว่าหวย
ที่เราต้องลุ้นกับ FC ท่านนี้เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะท่านก็ได้เลข79
ตัวหนึ่ง
60 ป่ะ
มานะฮะ
อ้าวรถเบาลุพอดีเลย
โอ้
อ้าวรถวาวนู้
เฮ้ยรถเบานุ
เอ้ ย
จัดแล้วจัดแล้ว
รถเจ้า
จอดอยู่ข้างหลัง
ได้ยินบ่
รถเบานุเลยจัดแล้วล
ตันมา
<laughs>
อตเตอรี่
เจ้าละ 782
แล้วตอนได้79ได้มาจากไหนฮะ
ชอบอ่ะ
พอด
ชอบตั้งนานแล้วโอ้ยซื้อ
อ๋อ ชอบส่วนตัว
ส่วนตัว
เดี๋ยวเรารอลุ้นอีก
อ๋อ
ออกเข้าป่ะ
เรารอลุ้นอีกตัวหนึ่งตัว
อันนั้นจะเป็น
อีก
<laughs>
2 บจ
ตัวหนึ่ง <laughs>
7823
ออกเข้าป่ะ
น้องของเจ้า101อันนั้นกรุงเทพจริงๆด้วยนั่น
มาจริงด้วยเฮ้ย
อ้าวเห็นชัดแล้วนะฮะ
602
602
602 ชัดเจนโหเลขสวย้มาก
เฮ รถเล็กรถเบานุนะจัดไปมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
ใจเย็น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 
ไม่อยากจะเชื่อคุณผู้ชมนะฮะ
เมื่อกี้ช่างใหญ่บอกเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เลยนะครับผม
เลขสวยมากเลยนะฮะ
เอาเข้าไฟแนนซ์เลย
รถไปเข้าไฟแนนซ์เลย
602ชัดๆเลยนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะ602แจ่มแจ๋วชัดเจน
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ